วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะของ First Class สายการบิน Omanair นะคะ วันนี้นะคะเราได้อัปเกรดนะคะจาก Business Class นะคะไปเป็นนั่ง First Class นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องสูทนะคะ ส่วนตัวนะคะ มีทั้งหมด 6 ห้องด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็นั่งห้อง 1K นะคะ อันนี้คือกาแฟที่เขามาเสิร์ฟนะคะ อันนี้บรรยากาศนะคะของเตียงนอนนะคะ ถือว่าใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวเงียบมากนะคะ flight นี้เป็น flight ที่ดึกมากนะคะตี 2นะคะ ออกจากโอมานไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ อันนี้ก็คือห้องส่วนตัวนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากนะคะ นี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ เราได้หน้าต่างทั้งหมด 4 บานนะคะ เป็นของเราคนเดียวนะคะ อันนี้ <laughs> ก็คือจะ landing แล้วนะคะ ก็คือจะเช้าแล้วนะคะ เราก็ตื่นนะคะ ตื่นมาค่ะ เปิดประตูทักทายเพื่อนบ้านผู้โดยสารข้างๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะลงแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ราคานี่ถือว่าดีงามมาก เพราะว่าเราซื้อ Business Class มานะคะ ก็ประมาณ 30,000-40,000 บาทนะคะ แต่ว่าเราได้ประสบการณ์การนั่ง First Class นะคะ ซึ่งมันสะดวกสบายมากค่ะ